แต่ทีนี้ไปคุยประเด็นเพิ่มเติมกันบ้างนะครับกับทางด้านของหัวหน้าทีมกลยุทธ์การตลาดการเงินวางแผนการลงทุน
อืม
EasyInvest ของบล.ไทยพาณิชย์กันด้วยนะครับดร.จิตติพลนะครับพฤกษาเมธานันท์ดร.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับดร.ขออนุญาตถามกันเลยเมื่อสักครู่เนี่ยได้มีการแตะไปถึงเรื่องการที่อย.เขาไฟเขียวแล้วให้เอกชนสามารถนำเข้าวัคซีนกันได้ตรงนี้จะมีผลอย่างไรต่อเรื่องของหุ้นของกลุ่มโรงพยาบาลหรือว่า
ค่ะ อืม
Healthcare แบบนี้กันบ้างครับ
ในส่วนของกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเกิดมองในประเทศอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามองไปในระดับโลกเนี่ยการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ Healthcare มันจะมีทั้งหมดสามกลุ่มหลักด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ที่เป็นผู้วิจัยยานะครับกลุ่มนี้เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนที่เป็นกลุ่มของผู้วิจัยยาเนี่ยตลาดเนี่ยรับข่าวของยาต้านไวรัสเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้ว valuation เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองในแง่ของตลาดการเงินแล้วก็การลงทุนเนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ได้มี
อืม
upside มากนะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้ผลิตซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าด้วย
อืม
nature ของการการผลิตแล้วก็การจัดจำหน่ายเนี่ยตรงนี้เป็นช่วงที่ราคาค่อนข้างอยู่บน fair value นะครับ
อืม
ถ้าเกิดมองดูในแง่ของพื้นฐานเนี่ยจะสังเกตว่าตอนนี้เราเริ่มมีการคุยกันแล้วว่าเราจะแจกยาให้ใครก่อนหรือว่าเราจะมีการผลิตในรูปแบบไหนในแต่ละประเทศก็จะมีความเหมือนความแตกต่างกันซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าจะเริ่มค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยก็ค่อยๆทยอยรับข่าวแล้วก็เชื่อว่าน่าจะ
ค่ะ
fully priced in ภายในช่วงเดือนนี้ถึงเดือนหน้านะครับอย่างที่คุณหมอเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดเราเริ่มแจกจ่ายยาได้จริงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าก็ไม่น่าจะมี
อืม
upside ในส่วนของ ผู้ผลิตยามากนักนะครับจุดที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยทั้งทั่วโลกก็เหมือนกันเลยก็คือผู้ให้บริการด้านสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
อืม
หรือว่าในกลุ่มของโรงพยาบาลที่เป็น service ในความเป็นจริงเนี่ยพอเวลามองในแง่ของการลงทุนอาจจะต้องเปรียบเทียบเล็กน้อยนะครับว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจหรือเปล่าในแง่ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้แตกต่างจาก sector อื่นนะครับเรามองว่าการที่มียาต้านไวรัสเนี่ยข้อดีจริงๆอาจจะอยู่ใน sector ที่เป็น sector laggard ที่เป็น service อื่นๆมากกว่า
อืม ค่ะ
อ๋อ
healthcare ด้วยซ้ำนะครับเหตุผลง่ายๆเลยก็คืออย่างเช่นถ้าเกิดเราไปมองดูใน service เช่นการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเราไปมองดู service ในเช่นการขนส่งเนี่ยตรงนั้นน่ะจะได้รับผลประโยชน์มากกว่า healthcare โดยตรงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่สองก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่า sector นี้เนี่ยเป็น sector ที่มีโอกาสที่จะทำกำไรได้จากอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นช่วงนี้ก็จะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องกับ
ค่ะ
การป้องกันแล้วก็การตรวจสอบโรคอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับซึ่งการพัฒนาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ค่ะ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจนะครับแล้วก็การวินิจฉัยโรคเนี่ยในกลุ่มนี้หลายๆประเทศทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในฝั่งของไทยเนี่ยก็ได้รับเทคโนโลยีในลักษณะนั้นมาด้วยเช่นกัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองดูในแง่ของการลงทุนเนี่ยจะสังเกตว่าในส่วนของ Healthcare Service จะได้รับประโยชน์ต่อเนื่องก็ต่อเมื่อคนเนี่ยกลับเข้ามาฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ตรวจโรคอื่นๆแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยแล้วก็อาจจะมีการรักษาโรคอื่นๆไปพร้อมกันด้วยครับ
อืมอาจจะมีอานิสงส์ไปยังอุตสาหกรรมอื่นด้วยนะคะเช่นภาคการท่องเที่ยวอย่างที่เราจะโจบอกไว้
อ่าฮะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นสัปดาห์นี้นะคะ นอกจาก World Economic Forum ที่เราติดตามกันแล้ว คือการประชุมของเฟดด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
คาดการณ์ยังไงบ้าง หลังจากที่โจไบเดนเข้ามารับตำแหน่งจะมีนโยบายทิศทางเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนไหมคะ
ตรงนี้ก็มีทั้งเรื่องที่ต่อเนื่องแล้วก็มีทั้งเรื่องที่ไม่ต่อเนื่องนะครับกับที่เราคุยกันมาเมื่อกี้ก็คือว่าในภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องบอกว่าครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจปกตินะครับ
ค่ะ อืม
เราอาจจะเห็นเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นมากผิดปกติเพราะฉะนั้นในส่วนของนโยบายการเงินเนี่ยหลายคนกังวลแน่นอนนะครับว่าเอ๊ะเฟดจะมีการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเราไปเทียบดูจริงๆไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อนะครับในฝั่งของสหรัฐเนี่ยคือเริ่มต้นที่ระดับหนึ่งกว่าๆเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าเราไปดูในส่วนของรายได้ของผู้ประกอบการหรือว่ารายได้ของประชาชนสหรัฐเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
อืม
ซึ่งก็หมายความว่าในความเป็นจริงเนี่ยเงินเฟ้อของสหรัฐอยู่ในระดับที่สูงมากเพราะฉะนั้นมีความกังวลอยู่แล้วนะครับว่านโยบายการเงินหรือการประชุมครั้งนี้เนี่ยมันมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าถ้าเศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยเฟดจะต้องขึ้นดอกเบี้ยตามนะครับ
อืม
เราก็ไปลองเก็บสถิตินะครับว่าเฟด member แต่ละคนเนี่ยมองยังไงบ้างซึ่งเราก็พบว่าส่วนใหญ่นะครับก็มองว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเร็วเกินไปนะครับแล้วก็เวลาที่อาจจะขึ้นดอกเบี้ยจริงๆหรือว่าอาจจะลดการใช้มาตรการ คิว อี ที่เยอะระดับ หนึ่งจุดสอง แสนล้านเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ก็มีคณะกรรมการประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มองว่าในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละที่อาจจะต้องมีการลดปริมาณการทำ คิว อี ลง
อืม
ถ้าเศรษฐกิจฟื้นตัวนะครับในส่วนของโจไบเดนเนี่ยจุดหลักจริงๆที่เข้ามาก็คือการใช้หนี้ที่เยอะผิดปกตินะครับ ตอนนี้เรากำลังคุยกันว่านโยบายการคลังของไบเดนจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับแต่ผมตีให้คร่าวๆเลยว่า
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดีพี นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเห็นเฟดขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าพยายามที่จะ
อืม
ปล่อยให้ดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นไปตามที่ตลาดคาดหวังเนี่ยมันจะสร้าง ความเสี่ยงในฝั่งเศรษฐกิจสหรัฐก็คือต้นทุนทางการเงินเนี่ยมันจะสูงขึ้นแน่นอนเพราะว่าการกู้ยืมของเขามันสูงมากตรงนี้เป็นจุดที่อาจจะมีความต่อเนื่องกันก็คือว่าถ้าเกิดการรับมือของการระบาดยังจำเป็นจะต้องออกหนี้เยอะๆเนี่ยก็จะทำให้โอกาสของดอกเบี้ยที่จะปรับตัวสูงขึ้นหรือนโยบายการเงินที่จะเปลี่ยนแปลงน้อยลงครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับดรครับทีนี้นโยบายการเงินอเมริกาเป็นแบบหนึ่งจะส่งผลอะไรกับโลกรวมถึงอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือจะมีผลกระทบต่อค่าเงินบาทของเราอย่างไรกันบ้างครับ
จุดหลักๆเลยเนี่ยผมอยากจะให้มองปีที่ผ่านมากับปีนี้เนี่ยอาจจะมีความต่างกันกับในอดีตที่เราเคยเจอกันมาเยอะมากนะฮะนึกง่ายๆเหมือนเราเอ่อเป็น
ค่ะ
Alice in the Wonderland นะฮะพอ
<chuckles>
มันกลับเข้ามาอีกทีนี่มันมันกลายเป็นคนละเรื่องแล้วนะฮะเราไม่ได้อยู่ในแคนซัสอีกแล้วในในภาษาของการเงินก็พูดกันแบบนั้นนะครับเรามาอยู่ในเอ่อเมืองที่เราไม่เคยชินนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจุดที่ต้องเอ่อคิดตามก็คือว่าในส่วนของดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยหรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลมากเท่ากับวัคซีนนะครับเราอาจจะต้องในระยะสั้นเนี่ยอาจจะต้องตามข่าวเรื่องวัคซีนแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจก่อน
ค่ะ อืม อืม อืม
ในขณะเดียวกันนะครับเอ่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะส่งผลบ้างแต่ว่าผมเชื่อว่าในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยจะได้รับจะส่งผลกลับมาที่เงินบาทเนี่ยน้อยกว่าทุกครั้งที่เราเคยเจอเช่นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นเกินระดับ
อืม
หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแต่ก็ใช่ว่าเงินบาทจะต้องอ่อนค่าลงไปนะครับแต่ว่าในทางกลับกันถ้าเกิดเกิดมีการระบาดเกิดขึ้นในประเทศหรือว่าอยู่ดีๆมี
ค่ะ
super spreader โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งคนเนี่ยก็เห็นเงินบาทอ่อนค่าได้เร็วมากซึ่งไม่จำเป็นต้องมีดอกเบี้ยขึ้นนะครับงั้นตรงนี้เป็นจุดที่นักลงทุนจะต้องปรับตัวแล้วก็ลองคิดตามอาจจะติดตามตลาดยากขึ้นนะครับแต่ว่าพยายามมองจุดที่สำคัญจริงๆผมเชื่อว่าน่าจะทำให้เราติดตามทิศทางของเงินบาทได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับในส่วนของไทยพาณิชย์นะครับในส่วนของบล.ไทยพาณิชย์เนี่ยเราก็มองว่าโอกาสที่จะเห็นเศรษฐกิจฟื้นตัวในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยมีแน่นอนเพราะฉะนั้นภาพรวมจริงๆแล้วเรายังเชื่อว่าการระบาดของไวรัสควรจะต้องควบคุมได้และเงินบาทมีโอกาสที่จะแข็งค่าลงไปต่ำกว่าระดับสามสิบบาทต่อดอลลาร์ในในช่วงปีนี้แน่นอนครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะดรโจ๊กคะ
นะ ขอบคุณมากครับดรครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ดรจิติพล พฤกษาเมธานันท์นะคะ
อืม
ชัดเจนทีเดียวนะคะว่าเงินเฟ้ออาจจะมาแต่ดอกเบี้ยน่าจะยังไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยการปรับขึ้นในระยะต่อไปอาจจะส่งผลต่อค่าเงินบาทน้อยกว่าที่ควรจะเป็นด้วย
อ่าฮะ นะครับ